สากราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปกี้น้อยไปซิ่งรถสักหน่อยฮะ ก็มันเติมน้ำมันก่อนฮะ PCX กับ CB 300นะฮะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนแล้วเราก็เดินทางต่อนะฮะ มากับสายแม่บ้านเหมือนเดิมนะครับผมนี่ CB 300สวยเลยนะครับ ขับมันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองเทสสักหน่อยนะครับ
ไม่เติมมาจอด เดี๋ยวเติมเมื่อลืม
แล้วเราจะมาจอดในปั๊มทำไมรถเราไม่เติม <laughs> ไปให้ไบกี้เติมไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปจอดเราตรงนี้ดีกว่าครับ CB 300ก็ขับดีเหมือนกันนะเนี่ย ขับนิ่มดีวิ่งดีออกตัวดีนะ ขับแต่100บางทีขับ125นะพอมาขับ 300รู้สึก
อะไร
วิ่งดีอ่ะเคยขับก็150ก็ขับนะ
น่าจะอยู่อย่างนี้นะ
แต่มา300รู้สึกว่า ขับมันดี
อยู่ข้างล่าง
ชอบกระจกทำไมเป็นไงวะ เดี๋ยวมีขึ้น เดี๋ยวมีลงมันน่าจะ กระจกมันต้องขึ้น ไปแล้วไบกี้น้อยนำหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องแซงสักหน่อยแซงสักหน่อยฮะ เดี๋ยวแม่บ้านโมโหบอกห้ามแซงนะฮะ
ข้างหน้าเหรอ ข้างหน้าปะ
แม่บ้านกำลังบอกทางอยู่นะฮะผมบอกทิศทางการไปนะฮะ ครับกินลมชมวิวอากาศช่างดีดีอะไรอย่างนี้รถก็โล่งนะฮะ
ขับดีว่ะ
กับแม่บ้านนะฮะ CB X PCX นะฮะ วันนี้ก็เอา CB 300มาซิ่งเลยฮะ
ไลน์แมนขยันวิ่งมาก
โดนแกร็บฟู้ดไปแล้วครับแกร็บฟู้ดมีแต่ไลน์แมนนะฮะ ขยันทำงานดีเนาะไลน์แมนแกร็บฟู้ดเงี้ยเนาะวิ่งดีจังเลยช่วงโควิดนะฮะรายได้พิเศษเลยจริงวิ่งส่งตามบ้านเลยนะฮะ เพราะว่าคนยังไม่ค่อยออกมาซื้อของกันนะฮะเพราะว่าก็กลัวโควิดกันนะฮะก็เลยอยู่ตามบ้านสั่งของทางออนไลน์นะครับ โอ้แม่เจ้ามีแต่รถซิ่งนะครับช่วงเย็น ไบกี้เรามันทำท่าอะไรของมันสัญญาณอะไรวะกระพือกระพือ ตัวเล็กนิดเดียวขับคล่องจังเลยนะพิ้วเลยนะ แซงคืนไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนด่านะให้แม่บ้านนำหน้าฮะ วันนี้ถนนโล่งดีนะฮะกรุงเทพนี่เป็นอะไรที่ โล่งมากเลยฮะสดชื่นเลยวันนี้นะฮะ ทุกทีจะรถติดยาวเลยฮะยาวแล้วก็มลพิษเยอะมากๆเลยนะฮะ วันนี้เป็นอากาศแจ่มใสจริงๆนะครับผมขับสบายเลย ขับรถเล่นแป๊บเดียวมืดซะและเวลาผ่านไปเร็วจังเลย เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปตรงนู้นก่อนจะมีร้านมอเตอร์ไซค์อยู่จะเข้าไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นไง <laughs> ซิ่งจัด บอกแล้วอย่ามาซิ่งเร็วถึงเร็วเลยเนี่ย100ครึ่งชั่วโมง ซิ่ง120เท่าไหร่เนี่ยบิดมาเท่าไหร่เนี่ย เขาบอกให้100ครึ่งชั่วโมง เฮ้ยตรงนี้ลานกว้างดีว่ะ เฮ้ย มีอะไรนะไอ้นั่นด้วยศาสนาคริสต์ด้วยนะ เหมือนพระเยซูอะอะไรสักอย่างนะสถานที่ปฏิบัติ โอเควันนี้เราก็ซิ่ง CB300 นะมาที่อะไรก็ไม่ ซอยสวนผัก มาทำธุระร้านรถนี่แป๊บหนึ่ง บังเอิญเขาไม่อยู่รอครึ่งชั่วโมงนะ มืดตื้อ แต่ร้านนี้มีรถคลาสสิกสวยๆกันเลยนะ ขายคลาสสิกสวยๆเลย ร้านนี้มีแต่คลาสสิกนะสวยๆ มอเตอร์ไซค์มือสอง เฮ้ยคันนี้สวยดีอ่ะ เดี๋ยวรอเขาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรา ถ่าย ไบกี้น้อยดีกว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรถ่ายไบกี้น้อย ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วอ่ะ ฮะ กดอะไร ดูหนังเหรอ ไงขับ PCX
รถโล่งเลยอ่ะ
โล่งนะทุกทีรถจะติดนะเว้ยวันนี้รถโล่งว่ะ
นี่วันเสาร์ เมืองรัก
ขับโคตรมันเลย เขาบอกครึ่งชั่วโมงบอกเขาแล้วครึ่งชั่วโมง
เขาบอกครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ <laughs> ไม่รู้เขาบอกครึ่งชั่วโมงนะ ไม่รู้
ทำไมเขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่ อันนี้พี่นัดกับเขาไว้เวลานี้เหรอ
ครับเขาบอกครึ่งชั่วโมงอะฮะ
พี่นัดกับพี่ไว้เราไม่ตรงเวลาด้วย
นี่ร้านนี้เน้นขายคลาสสิกนะฮะคลาสสิกส่วนใหญ่นะครับมาดูกันได้นะใครชอบแนวคลาสสิกนะฮะ มีคลาสสิกเยอะแยะเลยรถสปอร์ตก็มีนะมี แต่เขาจะเน้นรถคลาสสิกซะส่วนใหญ่ โอเคฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะแวะเข้ามาร้านรถร้านนี้ทำธุระนิดหน่อยฮะ ก็เดี๋ยวกลับกันแล้วนะฮะเดี๋ยว พาไบกี้ไปซิ่งต่อนะครับขอบคุณการรับชมมากนะครับ